สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ แก้วสุพัน bonsai on the rock วันนี้พาบุกป่าค่ะ อันนี้เป็นป่าหลังบ้านพี่แก้วเองนะคะ เราสามารถสร้างป่าได้ด้วยตัวเอง <laughs> นะคะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ ต้นนี้ก็คือข่อยด่างค่ะ เป็นข่อยด่างเกาะหินนะคะ ต้นนี้อายุหกขวบแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือข่อยด่างนะคะข่อยด่างคือต้นนี้เป็นต้นที่เกาะหินอยู่อ่ะ ให้ดูก่อน ถ่ายรอบต้นสิ ต้นนี้คือข่อยด่างนะคะ สัญลักษณ์ของข่อยด่างก็คืออย่างนี้ นี่ค่ะดู นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าใบเขาจะมีความด่างนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาเขาขึ้นมาใบเขียวเนี่ย ก็จะมีใบเขียว อ่ะ มันจะเป็นด่างแค่ช่วงแรกนะคะ เวลาเราริดใบแล้วเนี่ยเขาจะด่างทั้งต้นเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของข่อยด่าง แล้วก็ แล้วก็เวลาขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวพอเราริดใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ใบอ่อนออกมาก็จะด่างอย่างนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็คือพี่แก้วเนี่ยก็ เกาะหินไว้แล้วต้นนี้ อายุก็ประมาณห้าปีได้จำได้ว่าเป็นกิ่งตอนนะคะ ได้มาจากอาจารย์สมคิดนะคะ ก็ได้กิ่งตอนมาแล้วก็ไปชอบหินเขาด้วยนะคะ วันนั้นไปเที่ยวสวนของอาจารย์แล้วก็ไปเจอหินมาจำได้ว่าซื้อมา หลักร้อย หลักร้อยนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูว่า แล้วก็เอามาเกาะหินนะจ๊ะ อ่า อันนี้คือคือคือหน้า อันนี้คือ หน้าไม้ นะคะ อันนี้อย่างที่เคยบอกประจำนะคะ ว่าเวลาเราเกาะหินเนี่ย เวลาอันไหนที่มันไม่ดันเราใช้ เอ่อ ใช้เขาเรียกอะไรนะ นี่เรียกอะไร โฟม โฟม <laughs> โฟมดันนะคะ แล้วก็ใช้ปอแก้วเนี่ยนะคะ รัดอีกทีนึง เพราะว่าข่อยเป็นอะไรที่รากกลมอย่างที่บอกนะคะ รากกลมเนี่ยเขาจะเด้งหนีหินออกไป เราก็ต้องมัดเขาตลอดเวลาอย่างนี้แหละ แต่อันนี้คือถ้าเกิดขนาดเขาได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตัดเขาได้แล้วแหละนะคะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือ อ่า ตรงนี้ก็คือพี่แก้วกำลังจะทำ ทำ ทำขนาดเขานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะสร้างแล้ว มันเป็นระยะก่อสร้างแล้ว ก็คือเราจะต้องทดตรงนี้นะคะ อันนี้คือกิ่ง กิ่ง กิ่งหนึ่งของเรา พี่แก้วจะใช้ตรงนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ก็คือลักษณะก็คือก็ต้องมีทดนะคะ ด้วยความเสียดายเราก็เลยต้องตอนไว้นะคะ อันนี้พี่แก้วตอนไว้เมื่อต้นเดือนที่แล้ว อ่า ดูตรงนี้นะคะ ดูกิ่ง ดูรากนะคะ ว่าระยะนี้เราตัดได้หรือยังนะคะ ดูระยะตรงนี้ก็คือสีขาว แล้วก็มีสีเหลืองปนเล็กน้อย อันนี้เริ่มตัดได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าบางคนน่ะปล่อยให้รากเขาแน่นเกินไป แน่นเกินไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาจะมีความแข็ง อ่า เขาแข็งแล้วเนี่ย มันจะจัดรากยากนะคะ เอาระยะนี้กำลังดีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราตัดกันดีกว่าเนาะ นี่ก็เป็นการ เอ่อ ทดเขียงแล้วก็ด้วยความเสียดายเราก็เลย เราก็เลยไอ้นี่เขาไว้ด้วยนะจ๊ะ ลักษณะนี้ ตัดเพื่อจะเอาไปชำ เลื่อยก็นะ ไม่ใช่เลื่อยเลยเขาเรียกเมื่อย ไม่มีความคมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวอ่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะได้กิ่งตอนของข่อยด่างนะคะ คือหนึ่งเราทดเขียงแล้ว แล้วก็ เอาตรงนี้ไปชำนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะทิ้งไว้ให้ เขารากเต็มไปหมดเลย แต่อันนั้นพี่แก้วไม่แนะนำนะคะ เอาให้เขามีรากทะลุทะลุทะลุ อ่า กิ่งนี้มาก็พอแล้วนะคะ ก็แปลว่าอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงชำแล้วเราจะได้จัดรากต่อได้นะคะ อนาคตต้นนี้ก็ ไม่แน่นะคะ ก็คงเอาไปก่อหินเหมือนแม่เขานะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะว่าพี่แก้วจะสร้างยังไงต่อ นี่คือหน้าไม้นะคะ เดี๋ยวยกขึ้นมาตรงนี้นิดนึง นะคะ อันนี้เป็นกิ่ง เป็นกิ่งแรกที่ปกไปที่หินนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็น อ่า ยอดแหละ ตั้งยอดขึ้นมา แล้วนี่เป็นกิ่งสอง นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเอา วันนี้คือที่ต้องการก็คือ ต้องการตัด กิ่งตอนของไข่ด่างนั่นเองนะคะ ว่าเดี๋ยวเอาไปให้ดู คือจะบอกว่าทุกๆคนคะ การเล่นบอนไซเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องซื้อกิ่งพันธุ์นะคะ มีแค่กิ่งกิ่งเดียว แล้วก็เวลาเรา เวลากิ่งที่เราจะต้องทด กิ่งที่เราจะต้องกำจัดเขาออก ก็ใช้เวลานิดนึง อย่าตัดทิ้ง อย่าตัดทิ้งติดขว้างนะคะ ก็เอามาประมาณนี้ เอามา เอ่อ เสียบรากได้เสียบนะคะ ชำได้ชำนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อนะ พี่แก้วจะเน้นเสมอว่าการเล่นบอนไซเนี่ยอยากให้เริ่มจากที่ศูนย์นะคะ อยากให้เริ่มจากการที่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย ไม่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์หรอกนะคะ ไปหาสวนเนี่ย อย่างที่พี่แก้วไปเนี่ยนะคะ ไปหาสวนพี่ๆหลายๆคนเขาต้องการคำแนะ ต้องการให้คำแนะนำ อยากพูดอยากคุย ขอกิ่งเล็กๆเข้ามา แล้วก็ขอกิ่งตอน ขออะไรก็แล้วแต่ อย่างที่พี่แก้วเคยให้ตอน เอ่อ น่า ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นคุณตั้มอะนะคะ แล้วก็มีน้องๆอีกหลายๆคนคือส่งไปหลายกิ่ง แต่ว่าจำได้คือคุณตั้มที่สิงห์บุรี ก็คือ เอ่อ ได้กิ่งมะเดื่อไปนะคะ แล้วก็ลองเอาไปชำดู แล้วก็ไปทำดู มันเป็นความ นอกจาก เอ่อ เป็นไม้มิตรภาพแล้วมันเป็นความภูมิใจนะคะ มัน มันเป็นการบอกว่า เราตั้งใจจริง เราต้อง เราตั้งใจที่จะทำไม้จริงๆ เอากิ่งเล็กๆไปแล้วก็ทำได้ เอากิ่งตอนไปแบบนี้ เราก็สามารถทำเป็นต้นแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ให้เครดิตอาจารย์สมคิดนิดนึง อาจารย์ อาจารย์ให้มานะคะ เมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วอาจารย์ถามว่าเอาคืนไหม ไม่ให้นะคะ ไม่ให้นะคะ อันนี้เป็นค่ะ ข่อยด่างข่างหน่อยของนั่นนักเอง แล้วก็นะคะ แล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ความสามารถนะคะ สิ่งที่เราจะต้องสร้างก็คือ ความอดทน ความสามารถ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ข่อยด่าง เดี๋ยวต้องริดใบนะคะ แล้วเขาถึงจะด่าง อันนี้ถ้าไม่ริดเขาไม่ด่างนะ นี่นี่ ตรงนี้ด่าง ตรงนี้ไม่ด่างนะคะ ถ้าไม่ริดใบเขาไม่ด่าง นั่นแหละ คือเพราะว่าที่เขาไม่ด่างเพราะอะไรรู้ไหม เขาอยากโต ไม้โตคือไม้สีเขียวนะคะ ไม้ด่างมันไม่เขียวนะจ๊ะ สำหรับใครทุกคน เดี๋ยวจะสร้างต้นนี้ต่อ โอเค วันนี้เอาอันนี้ไปชำก่อน แล้วก็พอเราตัดนะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมทายาเขาด้วยล่ะ เดี๋ยวเชื้อราเข้าตรงนี้ อืม เดี๋ยวรอให้ยางแห้งก่อน ไม่จำเป็น คือเดี๋ยวรอให้ยางแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยทำ ไม้เล่นหน้าไหนเนี่ย แล้วเวลาเราเล่นไม้เนี่ย เราเล่นหน้านี้ เราเล่น เวลาไม้เกาะหิน เวลาเราเล่นนะคะ เราเล่นตามหน้าหิน เราไม่เล่นตามหน้าไม้นะคะ ไม้ทางโน้นสวยก็จริง แต่ว่าหินทางนี้สวยกว่า เห็นไหมคะ เดี๋ยวยกระดับนี้ ตรงนี้ให้เป็นซากไปนะคะ อยากทิ้งทิ้งไป อันนี้ตั้งยอดนะ อันนี้เป็นกิ่งหลัง แล้วส่วนกิ่งนี้ กิ่งนี้ ไม่โอเคละ ต้องเอาออกนะคะ ต้องเอาออก ต้องเอาออก แต่ว่าก็ยังไม่อยากเอาออกนะ ก็อยากจะตอนก่อน กิ่งนี้เอาออก นึกออกไหมคะ แต่ว่าเราไม่ ยัง ยังไม่เอาออกตอนนี้ เราใช้วิธีนี้ คว้านไว้ก่อน สองกิ่งนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะ นี่ค่ะ คว้านไว้ก่อน แล้วเราก็ตอน เพราะว่าตอนนี้คือหน้าฝน ใครที่ลอกเปลือกไม่เป็นนะ ทำแบบนี้นะคะ แบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ นี่ ในหนึ่งอัน แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งอัน มันมี เอ่อ กรรไกรสำหรับควั่นน่ะนะคะ แต่ว่าพี่แก้วว่าใช้ ใช้กรรไกรที่เรามีนี่แหละค่ะ ให้มันรอบแบบนี้นะคะ หมุนรอบ แล้วก็กรีดตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ลอกออกได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าข่อยเป็นไม้ที่มียาง ขูดนะคะ ขูดเยื่อเจริญขึ้นมาด้านบน แบบนี้ นี่มาสอนตอนเหรอเนี่ย <laughs> มาสอนการตอนกิ่งเหรอเนี่ย ขูดขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเพื่อที่จะให้เยื่อเจริญเขาอะมากองกันอยู่ข้างบน รากจะได้เกิดขึ้นข้างบนเยอะๆหน่อย จริงๆอะ บางคนเขาไม่เสียดายเขาก็ตัดทิ้งไปเลยนะ แต่พี่แก้วรู้สึกเสียดายอย่างที่บอกอะเมื่อกี้ว่า เออ เราจะตัดทิ้งไปทำไมล่ะ ในเมื่อมันเป็นพันธุ์ดีของเรานะคะ อ่า พักแบบนี้ไว้สักประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ให้ยางมันแห้งก่อน คือพี่แก้วจะไม่หุ้มเลยนะคะ เพราะว่า ข่อยเป็นไม้มียาง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโพไซไกลหรือกลาง ถ้าคุณต้องการที่จะตอนเขานะคะ ก็กรุณา แบบนี้ไว้สัก สามถึงเจ็ด วัน เพื่อให้ยางมันแห้ง แล้วค่อยมาหุ้มกันอีกทีหนึ่ง หุ้มขุยนะคะ อันนี้พี่แก้วยังไม่หุ้มขุย อันนี้อย่างที่ต้นนี้ก็คือทิ้งไว้เจ็ดวัน แล้วก็หุ้มขุย พอหุ้มขุยเสร็จแล้วก็ทำการตอนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่เราต้องการกำจัดเขาทิ้ง แต่เราต้องการเอาเขาไว้ด้วย เอาไปทำพันธุ์เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า รากที่มันเห็นแค่นี้มันมีอะไรบ้าง พี่แก้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง ดูก่อน อันนี้เลือกที่จะใช้ลวดนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่กระชับดี แล้วก็ เป็นความถนัดส่วนตัวนะคะ บางคนก็ใช้ บางคนก็ใช้ cable tie นะคะ แต่บังเอิญว่าพี่แก้วไม่มีไง cable tie พี่แก้วลวดใกล้มือที่สุดก็เอามามัดนะคะ หลายๆคนก็ใช้ปอแก้ว แต่ว่าปอแก้วมันมีความที่แบบมันมันมีความยืดหยุ่นนิดนึง มัน ไม่ถนัด นะคะ ถนัดใครถนัดมันไม่จำเป็นนะคะว่าต้องเป็นอะไร เอาล่ะ เรามาดูกัน โอ้ยรากขาดอ่ะ ดูดี โอ้ my god
ไม่รอบนะคะ อันนี้ยังไม่รอบนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ โอ้ my god เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ มันมีรากอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วมีความรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ที่ตอนเลื่อยเนี่ย มันน่าจะเกิดอะไรสักอย่าง อุบัติเหตุอะไรสักอย่าง ทำให้ รากมันขาดไปแล้วกระจุกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้มตรงนี้ ก็อย่าไม่ยังไม่อยากไปยุ่งกับเขานะ แสดงว่าเขามีความเปราะอยู่ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง ทำอย่างนี้ไปก่อน เด้อ พยุงเขาไว้ก่อนแล้วดันเขาให้แน่นที่สุด เพราะว่า รู้สึกรับรู้ถึงความรู้สึกว่า มันขาดแล้วล่ะ แล้วมันก็เปราะ นะคะ ก็ เวลาเราอัดขุยนะคะ อัดให้แน่นแบบนี้ เขาจะได้ดัน ดันตัวเขา ด้วย ดันรากด้วย ประคองรากให้เหมือนที่เขาอยู่ในตุ้มเดิมนึกออกไหมคะ แล้วก็ส่วนที่ยังไม่ออกก็ให้เขาออกมานะคะ ขุยมะพร้าวเนี่ย แนะนำนิดนึงว่าดันให้แน่น นะคะ แบบนี้ แล้วก็ ด้วยความที่ว่าเขาออกมาจากต้นแม่เขาแล้วนึกออกไหมคะ คือเขาก็ไม่มีอาหารกินแล้วล่ะ เราก็จำเป็นจะต้องลดการคายน้ำของเขาออกด้วย คือใบคือการคายน้ำ ก็เอาเขาออกให้หมดเลย นี้
อืม ต้นนี้ด้วยนะคะ แต่เมื่อกี้สัญญาณเตือนภัยมาแล้วว่ารากขาด ก็เป็นวิธีเดียวก็คือ ยัดรอบ รอบกระถางนี้นะคะ เอาให้แน่น คือแล้วให้เขากอดเข้ามาดันเขาไว้ให้มากที่สุด เพื่อเวลาเขาแตกออกมาเขาก็จะได้ยาวขึ้นมาอีกนะคะ ต้นนี้ก็ ระยะในเวลาในการตอนนะคะ ตอนแรกพอดีว่าไม่ได้เก็บภาพไว้ให้ชมเนาะ ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะนะคะ เขาก็เลยออกรากมาแบบนี้ วันนี้ก็เลยมาตัด แล้วก็มายัดตรงนี้ อืม รู้สึกว่า รากขาด เดี๋ยวมาดูกันละกัน ต้นนี้ข่อยด่างนะจ๊ะ ไม่ใช่ข่อยเขียวนะคะ ไม่ใช่ข่อยหมู เป็นข่อยด่าง เอาใบออกให้หมดเลย เพราะว่า ใบเนี่ยเขาจะดึงน้ำเลี้ยงไปจากต้น แล้วก็รากอย่างที่เห็นก็คือรากเขาน้อย ข้างล่างน้อย ข้างบนก็ไม่ควรเยอะนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ร่ม ก็เดี๋ยวดูสัญญาณในการ บอกว่าเขาแข็งแรงหรือยังนะคะ ก็สังเกตกันที่ใบ ถ้าเขามีการแตกตาออกมารอบต้น แล้วใบ เขียวสะพรั่งเมื่อไหร่ ข้างบนสูง ข้างล่างก็ยาว นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเกิดข้างบนไม่แตก แปลว่าข้างล่างไม่ยาว อันนี้ไม่ต้องไปดูเลยนะคะ ลักษณะนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ในร่ม แล้วก็รอดูกันอีกหนึ่งเดือน ก็น่าจะรากยาวนะ ถ้าไม่มีอะไร
สำหรับวันนี้ก็มาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์และก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามถามพี่แก้วมาข้างล่างนะคะ คอมเมนต์พี่แก้วจะพยายามตอบทุกคำถาม แล้วก็ใครที่คอมเมนต์มาที่อยากให้ทำอะไรก็บอกนะคะ จะได้เอามาช่วยกันทำคอนเทนต์นะคะ นึกออกไหมคะ บางทีเวลาเราเราเราทำอะไรเนี่ย ถ้าเกิดคนดูเขาเขาไม่อินด้วยอะ นึกออกไหมเหมือนเหมือนแม่บ้าน เวลาแม่บ้านคุณมาถามคุณว่าเช้านี้กินอะไรดี <laughs> ก็ กินอะไรก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่ากินอะไรก็ได้ เป็นอะไรที่ โห แล้วจะทำอะไรล่ะ อ่า กินอะไรก็ได้ใช่ไหม อ่า อย่างเหตุเกิดเมื่อทุกวันเลยนะคะ คุณผู้ชายเขาก็จะบอกว่า กินอะไรดีเธอ กินอะไรก็ได้ ไอ้คำว่ากินอะไรก็ได้เนี่ย ก็กินตามใจฉันใช่ไหม แล้วปรากฏว่าเราคนละสาย คุณผู้ชายเนี่ยเขาสายเนื้อ เราอะสายผัก เราก็จัดไปสิคะ แกงส้ม เอ่อ น้ำพริกผักอะไรประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชายก็ไม่ทาน แล้วหลังๆมาเขาก็ปรับตัวนะคะ ด้วยการบอกว่า สมมติว่าเช้านี้ เช้านี้กินอะไรดีเธอ เขาก็จะว่า อ่า หนึ่งพะแนง สองแกงเนื้อ แกงอะไรก็ว่าไป เป็ดตุ๋นเป็ดย่างอะไรก็ว่าไป โอเค เราได้โจทย์มาแล้ว เราได้ได้ทำสิ่งที่เขาต้องการทานได้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ การทำคอนเทนต์ก็เหมือนกันนะคะ ทุกๆคนก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นครอบครัวของพี่แก้วเนาะ ทีนี้อยากทานอะไรคะ ก็บอกพี่แก้วนิดนึงนะคะ ก็อยากทานอะไรก็บอกมา จะได้จัดให้ เพราะว่าถ้าพี่แก้วจัดให้เนี่ย ก็จะเป็นจัดแบบที่พี่แก้วชอบเนาะ พี่แก้วสายผัก บางทีคุณไม่ชอบกินผักนะจ๊ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ว่าอยากจะให้ทำอะไรก็เดี๋ยวจัดให้นะคะ ช่วงโควิดแบบนี้ ว่าง ว่างแล้วก็ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรดีๆให้ทุกๆคนดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วใช่ไหม แล้วก็มีความสุขกับการทำงานทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย